อันนี้คือพริกตำค่ะ ตำข่า ตำตะไคร้ ใส่กระเทียมให้มันหอม เดี๋ยวไปผัด หอมเด้ค่ะ หอมกินกับข้าวสวยก็แซ่บ เฮ็ดกินอยู่บ้านเรา เคยเฮ็ดกินแต่ก่อนสมัยเด็ก ตำแล้วก็สิประมาณนี้ค่ะ หอมข่า หอมตะไคร้ หอมหอมเลยค่ะ เดี๋ยวก็สิเอาน้ำล้างครกไปผัด นี่ตำแล้วก็สิออกประมาณนี้ค่ะ พริกหยาบๆหน่อย หอมข่า หอมตะไคร้ ผัดบ่ใส่น้ำมันหลายค่ะ ไม่ชอบน้ำมันเยอะ หอม หอมข่ากับตะไคร้ อันนี้เป็นน้ำล้างครกค่ะ ปลาดุกโตดำๆนี่แสดงว่าปลาดุกน้ำใส ถ้าปลาดุกน้ำขุ่นนี่โตมันสีขาวๆ ถ้าโตดำนี่คือปลาดุกน้ำใส หอมข่าหอมตะไคร้เนี่ยค่ะ หอมหอม ถ้าผัดแบบผัดเผ็ดก็สิหอมกระชายเนาะ แต่อันนี้เราผัด ตำข่าตำตะไคร้มันก็สิออกหอมข่า ดับกลิ่นคาวปลาดุก คือลาบน่ะ ลาบเราก็ใส่ข่าเนาะ ลาบปลา ใส่น้ำมันหอยนะคะ เพราะว่าผัดหยังก็แล้วแต่ชอบใส่น้ำมันหอย ผู้ใดชอบรสดีก็ใส่รสดี ผู้ใดชอบชูรสก็ชูรส ผู้ใดชอบน้ำตาลก็ใส่น้ำตาล แต่เราชอบน้ำมันหอย อย่างเดียว ปลาดุกสีบ่สวย ปลาดุกมันโตดำโพด ปลาดุกน้ำใส หอมคือลาบปลาดุกนั่นแหละ เพราะว่ามันหอมข่า ข่าแก่มาตำเนาะ กินกับข้าวสวยร้อนๆมันก็แซ่บ ดับคาวด้วยใบกะเพรา ปลาดุกมันเปื่อยเร็วเนาะค่ะ ผัดแป๊บเดียวก็ได้แล้ว นี่ละสมัยเป็นเด็กน้อยนี่แหละที่ยิ่งผัดให้กินแซ่บแซ่บกินกับข้าวสวยเนาะ กับข้าวใหม่เนาะ สมัยก่อนอยู่นอนนา เพิ่นผัดให้กินพริกตำแบบนี้แหละ เมนูอีสานเนาะ ถ้าเมนูไทยเพิ่นก็สิผัดแบบผัดเผ็ด ก็เสร็จแล้วค่ะ สุกแล้วเรียบร้อย จบคลิปไว้แค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆเข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คนทุ่งกุลาฝากช่องเล็กๆไว้คือเก่าเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆผู้ที่มาติดตาม แล้วก็ขอโทษหลายๆสำหรับผู้ที่เฮาบ่ทันได้เข้าไปหาเนาะค่ะ จบคลิปไว้แค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ